สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบน คู่แรกเน้นไปที่ราคาสูงครับระหว่างทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะยิงรวมกันไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ประตูแล้วครับสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมามองไปที่ทีมต่ออย่างเชลซีนะครับเล่นในบ้านในถิ่นฮะให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพครับมาที่อีกคู่หนึ่งอันนี้ก็ให้เครดิตของเจ้าบ้านนะแต่ว่านัวทีมรองโมนาโกนะครับเล่นในบ้านในถิ่นขอแค่เสมอก็ได้กรี๊ดได้เฮแล้วนะครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าชัดเจนครับเน้นนัวทีมรองไว้ฮะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุต
คู่ต่อมามองไปที่ราคาต่ำครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับคลับบรูกนะครับยิงรวมกันคิดว่าไม่น่ามาถึงสี่ลูกกันสำหรับคู่นี้นะครับน่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกทำประตูได้อยู่ฝั่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นดึงไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัย safe zone ที่สุดฮะปิดท้ายด้วยคู่สุดท้ายมาดูที่ทีมรองอย่างมักเซยนะครับบุกมาในฐานะทีมเยือนก็จริงครับแต่เชื่อว่ามีดีพอที่จะเก็บแต้มเก็บคะแนนกลับบ้านไปได้นะครับเชื่อว่าพวกเขาไม่แพ้ครับเพราะฉะนั้นจัดนัวไปที่ทีมรองฮะ สรุปข้อมูลในคลิปนี้ราคาสูงระหว่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับลิเวอร์พูลต่อเชลซีรอง เอ เอส โมนาโกราคาต่ำไบเยิร์นมิวนิกเจอกับคลับบรูกและรองมักเซยอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็ไปตามนัวตามลุ้นกันได้ครับดูสดชมสดนะครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลครับมีข้อมูลให้พินิจพิจารณากันอีกเพียบฮะสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล